วันนี้นะครับผมแน่นอนนะว่าการที่เราเติมไปหลายแสนหลายหมื่นหลายล้านเนี่ยมันไม่จำเป็นเลยครับท่านผู้ชมเอาจริงๆแล้วเนี่ยการเติมนั้นไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างในเกม FIFA Online ถ้าเราอยากเล่นให้มันสนุกความลุ้นเป็นสิ่งสำคัญมากกว่า นะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะมาลุ้นกันนะครับผมว่าเราจะได้ตัวอะไรไปเล่นกันบ้างนะครับโดยการมาเปิดการ์ดทำทีมนะฮะ EP ที่แล้วเนี่ยผมได้เลยว่าเจอเพชรในตมที่แบบว่าใช้มาจนถึงทุกวันนี้ถึง2ตัวด้วยกันท่านผู้ชมทำเป็นเล่นไปนะการเปิดการ์ดทำทีมเนี่ยเป็นอะไรที่โคตรหร่อยโคตรเทพนะฮะก่อนที่เราจะทำทีมที่เราจะเอามาเล่นกันเนี่ยแน่นอนครับผมว่าเราต้องมีสิ่งที่ดียิ่งกว่านะฮะการเล่นเกมฟีฟ่าเกมฟุตบอลอะไรเงี้ยจอยก็สำคัญนะครับนี่กูเข้าแบบนี้เลยปกติแล้วเนี่ยจอยที่ขั้นสูงที่แบบว่าความแม่นยำความตอบสนองยอดเยี่ยมเนี่ยในท้องตลาดเนี่ยจะมีอยู่2ยี่ห้อนะครับนั่นก็คือ Xbox แล้วก็ PS4 นะฮะซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่แล้วเพราะว่ามีอีกยี่ห้อหนึ่งที่เข้ามาทำตลาดนะฮะเป็นยี่ห้อชื่อดังแล้วก็ผมก็ใช้อุปกรณ์ของเขาหลายตัวเลยทีเดียวเชียวนะฮะนั่นคือ MSI นะครับผมเนี่ยเป็นไงอันนี้คือจอยที่แบบว่าเกรดเดียวกับพวก Xbox แล้วก็ PS4 เลยนะครับหลายคนถามเข้ามาเยอะนะเฮ้ยจานใช้จอยเลยครับอะไรเงี้ยเน่พี่ใจนี่ MSI โอ้โหอันนี้เป็นสีขาวสีดำนะอันนี้สีขาวนะเดี๋ยวจะมา unbox ให้ดูนะบอกเลยว่าความแม่นยำการตอบสนองที่รวดเร็วฉับไวอยู่ในระดับ top tier นะฮะก็เทียบเท่ากับจอยระดับบน Xbox แล้วก็ PlayStation นะครับตอนนี้แบบว่าจอย PS5 ก็เท่าไหร่ 2,600 2,700 นะฮะจอย Xbox Series S ก็เกือบ 3,000 ราวๆนี้โอ้โหราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับแต่ว่าจอยสวยๆอย่าง MSI เนี่ยเห็นปะเดี๋ยวแกะให้ดูนะจอยเทพๆแบบนี้นะคุณภาพเท่าเทียมนะ ดูฮะโอ้เป็นไง ไม่มีทั้งสายแล้วก็ไวเลสมาให้นะฮะในกล่องเลยโคตรสวยอย่างพรีเมียมอ่ะ ดูความพรีเมียมคือใครใช้จอย Xbox มาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องปรับตัวเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ารูปร่างเนี่ยคือใกล้เคียงกับทาง Xbox นะแล้วก็แบบว่าหูดูแบรนด์แบบว่าแบรนด์แจ่มๆขนาดนี้การตอบสนองนุ่มอ่ะนุ่มมือเดี๋ยวเล่นให้ดูนะเปิดค่าเดี๋ยวถ้าถ่ายมือมาตอนเล่นเลยนะโอ้ยมันสัมผัสมันโอ้โหเนื้อนี่แบบ โอ้อย่าเอาหน้าถูกว่ะไอ้เหี้ยแบบว่ามันยอดเยี่ยมเหลือเกินสวยปะ แต่ราคานี้แบบย่อมเยาวกว่า Xbox Series S แล้วก็ PS5 นะครับบอกราคาแบบแพงๆกันนะราคาแพงๆในท้องตลาดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,750 บาทจริงๆถ้าไปซื้อจริงๆเนี่ยน่าจะมีถูกกว่านี้จะมีส่วนลดอ่ะอันนี้คือบอกราคาแบบแพงที่สุดเท่าที่จะหาแพงได้คือเกิน 1,750 บาทไม่น่าจะได้แล้วคือประหยัดเป็นพันน่ะ น้องแล้วแบบความเท่นี่คือโอ้โหดูดิ ไอ้เหี้ย โอ้วัสดุแบบว่าพรีเมียมสัสๆนะฮะเป็นไงพี่ใช้มาเป็นเดือนแล้วเดี๋ยวพี่เล่นให้ดูนะเดี๋ยวพี่ขอจะไปต่อกันนะเดี๋ยวพี่ต่อโชว์เลยสายยาวสะใจจริงๆโอ้โหโอ้โห โอ้โหเล่นได้ทุกท่า โอ้โหกดนุ่มเหลือเกิน กดนุ่มเหลือเกินโอ้โห เฮ้ยมันนุ่มมือว่ะนุ่มมือนุ่มมือเดี๋ยวลองต่อ wireless สักหน่อยแล้วกันนะอ่ะ wireless นะครับผมนี่ไม่มีสายนะฮะ ดูครับ ตอบสนองไม่ต่างนะ ไม่ต่างครับ กดท่ากดอะไรก็ ไม่ต่างครับ นี่คือ wireless นะไม่มีสายนะเห็นปะคือแบบใครรำคาญสายนะ ก็คือเสียบไม่ต้องลงโปรแกรมเลยนะอันนี้ผมเสียบครั้งแรกเลยนะ เสียบครั้งแรกเลยครับมันจะมีที่ให้เสียบอะไปเสียบ USB เลยอะแล้วก็ใช้ได้เลยปะเฮ้ยจริงแบบไม่ต้องใช้สายนะผมเป็นคนติดใช้สายนะ แต่ถ้าเกิดมันจะง่ายขนาดนี้ wireless หรือสายมันตอบสนองเท่ากันอะง่ายจัดเลย เอาเรื่อง วางงี้ไหมมันต้องวางอย่างนี้หรอวะบังจอช่างแม่งอ่ะขอแบบเห็นลูกค้าชัดๆจอยสวยๆแบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนครับจานเอ้ยหาซื้อได้ง่ายๆเลยน้องที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะทำดีมากทำดี เราจะเอาเลขที่กองแช่งเลือก1เลขนะครับผมแล้วก็ไปสุ่มอีก1เลขนะฮะ2ตัวนะมา เลข7ใช่ไหมจัดไป จัดไปก่อน เลข7เป็นใคร อันนี้เป็นการลุ้นบวก5โอ้โห1 ถึง 5เลยนะ แต่มีแค่3ปีนะครับที่ยังเหลืออยู่นะฮะเดี๋ยวลองค่อยๆหานะ เฮ้ยโอ้โหบนสุดรายการโอ้โหบวก5เลยเหรอ เฮ้ยเชี่ยของดี2 3 4 5 6หรือ DR ตัวหนึ่งฮะแล้วก็อีกตัวขอสุ่มเลข1 ถึง 10นะฮะ5ว่ะ1 2 3 4 5โอ้โหจานยังก็ได้นะหลุยส์ดีอาร์กับจานยังนะฮะจานยังนี่แบบไม่ได้เห็นนานแล้วเฮ้ยอีกสักทีไหมผมว่าการนี้ก็ได้อยู่นะ เอาจริงเลขอะไรผลสุดเลข2นะครับจากปัญญานะปัญญาบอกเลข2นะจัดให้นะ ปัญญาเลข2นะ ขอตัวที่แบบว่า เลข2โอ้โหเลข1โกครับเลข2ใครวะ เลข2เป็นโอ้โหมิเกลเวโรโซไอ้สัตว์ อ่ะไม่เป็นไร โอ้โหแล้วสุ่มได้เบอร์9เลยเนี่ยใครวะเนี่ยโอ้โหใครไม่รู้สุ่มใหม่ได้ไหมเอาจอยกดอ่ะเอาจอยกดได้ไหมขออีกทีนะขออีกทีอันนี้ก็เอานะนี่จอยกดเลยจอยกดนี่ MSI นะ MSI กดนะ ผมบอกเลยนะ ป้าบเข้าไป นะฮะ เป็นไง MSI กดก็9เหมือนกันโอเคได้พี่โอ้โหขนาดลูกค้ายังไม่ช่วยกูอ่ะขายให้ขนาดนี้ให้เลขเดิมกูมาเลย ท่านผู้ชมลูกค้าเล่นกูซะแล้วจบแล้ว <laughs> โอเคเดี๋ยวเขาดีมาแล้วเดี๋ยวแม่งลืมแล้วลืมแน่นอนอ่ะจานยังหลุยส์ดีอาร์ตเป็นหลุยส์ดีอาร์ต TMC ไม่เคยเล่นสักทีนะแล้วก็ตัวนี้ใช่ปะไหวไหมเนี่ยพลังก็มันเยอะนะแต่ว่าเล่นแบ็คได้ปะวะอุ้ยอันนี้ไงโอ้โหอันนี้มีตั้ง60ใบ stat 100บวกนี่การ์ดใหม่ยังมีอยู่ลุ้นบวก5จัดไปนะฮะเลขไหนเลข1เลยเฮ้ยนี่เลข3เลข3เลข1อันนี้มันเอาไปแล้วอนุสรณ์มันใช้โควต้าไปแล้ว จัดไปครับ ยังไงฮะ เลข3นะอันนี้ไม่ใช่เลยครับ โอ้แต่อยากได้เหลือเกิน กองกลางครับ เฟอร์นันดิโญ่โอ้โหก็ดีอยู่นะมีกัปตัน บวก5ด้วย เลข3เป็นโอ้โหโกวาฮานาโนวิชได้โกมาตัวนะครับผมแล้วก็ขอญาตสุ่มนะฮะโดยใช้จอย MSI กดนะฮะนี่ฮะข้างหลังแม่งยังสวยนะครับ วัสดุแม่งอย่างดี เลข6 1 2 3 4 5 6ใครไปเนี่ยเอ้ยลาฟินยาเหรอเล่นไปแล้วอ่ะเว้ยซ้ำคลิปที่แล้วเลยเนี่ยเอาใหม่ไหมขออีกสักทีนะลูกค้าอาจจะไม่ได้ดูคลิปที่แล้วครับลูกค้าลูกค้าแบบอยากดูลาฟินยาแต่ผมเล่นไปแล้วอ่ะคลิปที่แล้วอ่ะ โอ้โหเลข3ซ้ำอ่ะลูกค้า โอ้โหเลข8นะลูกค้านะ1 2 3 4 5 6 7 8โอ้โหลาฟินยา แม่โอ้ครับผมพี่ได้ครับพี่จัดให้พี่ลาฟินยาก็ได้วะเจ็ดแหม่มลาฟินยากับลาโนวิด แม่ง ซ้ำได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเลขเลย โอ้ยเลข1นะโซนี่บอกเลข1นะอ่ะจัดไปอุ้ยมีแค่4เท่านั้นป่ะไป1 ถึง 4นะครับ กดไปก่อน เดี๋ยวไปเคลียร์ เลข1ครับ PFA ฮะมาใหม่ ฮอลแลนด์กองหลัง ชื่ออะไรนะตัวนี้เฮ้ยแต่ตัวนี้น่าจะดีอยู่นะ FP กูจะพอป่ะเนี่ยแล้วก็ขอสุ่มนะฮะ1 ถึง 4เท่านั้นนะ สุ่มอีกทีได้2นะครับเป็นแฟนลองแมนดี้นะสวยกว่าเมียที่บ้านก็จอย MSI นี่แหละครับอุ้ยน้องพูดขนาดนี้ต้องจัดแล้วนะต้องจัดแล้วนะถ้าเปลี่ยนจอยนี่น้องอย่าลืมนะ MSI แต่ถ้าลืมมันก็ไม่แปลกนะบางทีแบบอีกหลายเดือนใช่ไหมถ้าไม่อยากให้คนดูลืมเนี่ยก็อาจจะต้องจ้างเป็นปีนะครับ MSI ครับ <laughs> อยากซื้อมีรหัสแนะนำไงก็รหัส FIFA WaTaFak นะใช้โค้ด FIFA WaTaFak โอ้โหแม่งแตกหมดเลยวะตีอีบาเลยวะตีอีบาแล้วอีบาไปขายอีบาบวก1ขายออกปะน่าจะออกนะขายเอาตังค์แล้วช่วงนี้ไม่มีตังค์ใช้แล้ว มีร้านขายรหัสฟีฟ่าไหมก็ร้านเจนันไงเจนันเกมมิ่งอ่ะ โหเนี่ยพอจะตีทิ้งแม่งติดอีกเจนันเกมมิ่งอ่ะใครๆก็จัดเจนันอ่ะเป็นสโลแกนที่แบบว่าได้มาโดยบังเอิญนะใครๆก็จัดเจนันจริงๆเจนันไม่ใช้ด้วยนะแต่ทุกคนนี่ใช้กันเองนะฮะ <laughs> เจนันบอกเจนันดูแย่ อย่าพูดแบบนั้นอะไรเงี้ย เนี่ยไอ้ปะไอ้สัตว์พอกูตีทิ้งแม่งสึกติด <laughs> เหี้ยอะไรของมึงวะแม่ง 2-3 ขีดแม่งติดรัวๆแบ็คแคมไปแล้วกัน ไม่น่าถึงอะ ชักแม่งอะ โอ้โห แสนล้านท่านผู้ชมไม่ถึง2 ขีดอันนี้คือจะตีทิ้งตั้งแต่แรกนะให้เหลือบวก1แล้วจะได้เอาไปขายทำทุนเป็นไงพี่จันติดเพราะใจ MSI หรือเปล่าครับใช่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 ครับใช่ครับอ่ะไปไปไป บางทีก็ขายเยอะไปเข้าคอนเทนต์บ้างไปละเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไร ไม่ทันตั้งตัวดีเบอร์นะ เลข4โอเค จัดไปแล้ว จัดไปแล้วนิ้วมีไม่ใช้ใช้จอยกด สุดๆแล้ว นะครับผม เปิดมาก่อน108โบนุชี่ไม่ได้ใช้ เลข4นี่โอ้โหตูรานว่ะคือไม่เคยมีความคิดจะใช้เลยนะฮะตูรานเนี่ย <laughs> ลูกค้าอยากให้ใช้สลาตันหรือเปล่าว่ะแล้วก็อีกตัวสุ่มนะฮะ เลข6 1 2 3 4 5 6โบนุชี่เหมือนกันนะฮะแต่บวก3เอาบวก5เลยแล้วกันโอเคต่อครับเอาเลขอะไรครับเลข5นะฮะเลข5โอเค จัดไป เปิดมาครับ เยอรมนี แบ็กซ้ายชาเมลเซอร์ เลข5 1 2 3 4 5อิลิกเซนป่ะอุ้ยแมนยูจะได้ป่ะวะท่านผู้ชมคิดว่าไงวะอิลิกเซน B2B ป่ะอิลิกเซนเมื่อก่อนมันจะมีช่วงหนึ่งนะที่แบบว่าคนฮิตใช้อิลิกเซนสุดๆนะใครๆก็ใช้นะหลังๆมานี่ไม่มีละ เลข8นี่ไงเป็นแฟงเดอร์บัวโอเคอยู่นะฮะอิลิกเซนกับแฟงเดอร์บัวครบยังวะไอ้ครบแล้วป่ะวะช่วงยิงไกลยิงปั่นนะอิลิกเซนปั่นกงจริงเมื่อก่อนอ่ะไม่รู้เดี๋ยวนี้เป็นไงนะอาจจะดีอยู่นะจำได้เปล่าใครอยู่ช่วงนั้นบ้าง เอาไอ้นี่เล่นแบ็คแล้วกันนะคือผมเหมือนเคยจับแล้วอะเหมือนมันจะกากสุดๆไปเลยอะเดี๋ยวลองไปก่อนแล้วกันนะฮะท่านผู้ชมอีบาร์ที่เราตีติดก็สำรองเผื่อไว้นะฮะโอ้ยกูทรมานตัวเองสุดๆเลยว่ะทีมเนี้ยโอ้โหไฟแม่งเข้าจอเต็มเลย นะฮะวันนี้เราจะมาอวยนะครับ ไม่ได้อวยฮะ ของดีเราต้องบอกต่อนะครับ
Okay.
MSI นะฮะจอยนะฮะ สุดยอดจอย เอ้ยโอ้โหวิโรโต สุดยอดจอยที่จะแบกเรานะครับไม่ว่านักเตะเราจะกากแค่ไหนนะ แค่เรามีจอยดีนะครับผม เราก็แบบว่านุ่มนิ้วนะฮะ
เป็นจังหวะเปิดที่เหมาะเหม็งจริงๆครับ
โอ้โหเปิดทั้งงามเลยนะ เฮ้ยได้อยู่ จันยัง มาหน่อยเว้ย สู้หน่อยเว้ย เอาเดี๋ยวดิ มาดิ มาดิเฮ้ยไม่เห็นจอ ไฟส่อง ไอ้แต่ อีกเส้น มาดิ มาดิ
ลูกกลับไปที่คริสเตียน
โอ้โหปิ้ง เฮ้ยโอเค ไปทางนู้นอุ้ยติด
บอลจากด้านขวาไปได้ครับ
ล้ำหน้าแล้ว
ตอนนี้เกมหยุดแล้ว
ไม่ล้ำชิบหายเอา
บอลมัน
อย่ายิงวันนี้ <laughs> น้องเขาน่าจะแบบว่า กดผิดหรือเปล่า
No.
กดผิดเปล่าเนี่ย
No.
อีบากูแบบที่สุดละในทีมนี้เบียดกูไม่ลงหรอกเบียดกูไม่ลงหรอกกูไม่ตกหรอก กูไม่ตกหรอกนะ
เอาละครับมาถึงตรงนี้เขากำลังมองแล้วก็เปิดข้ามไปได้สวยครับ
ปาด ไปโอ้ยอีบา แต่ตัวอื่นแม่ง ไม่ได้เรื่องมีแค่อีบาเท่านั้น เปิดเลยจัน แล้วโปโห ไอ้เหี้ยโปรดูชี่กูบอกออกไม่ได้โปออก อุ้ยตัวนั้น
เกม เยี่ยมครับเข้าไป
มาดิ
จังหวะเวลา
มาดิตุลาน จ่ายอีบาจ่ายอิเล็กเซนมาเมนยูไหม จ่ายต่อโอ้โหนี่กูจ่ายจนจะนี่เลยนะ
เขาจัดหนักเหลือเกิน
มันไม่เห็นไหนจอไฟแม่งสองจอ ไม่รู้ว่ามันหลุดหมดหรือยัง เอาดิ โอเช่ มาดิน้อง น้อง มา ตุลาน จีบา อีบาอุ้ยโอ้โห วิ่งตัดหน้าอีบาทำไมเนี่ย โอ้ดีอาร์ต ปวดหัวแล้ว ปวดหัวแล้ว เป็นดิสอกสับไปที สอกสับน้องเขาไปที น้องเขาเป็นกองเชียร์เลยแล้วเนี่ย เขา ยังต้องสอกสับ ล็อกมา ไม่รู้งงไหม น้องเขาดูเชิงไอ้เหี้ย จันยัง โอ้ย ไม่เห็นจอว่ะ มาเลยดิอีกที น้องก็ดูเชิง มา อีบาใช่ไหมใช่ อีบา กูยิงกันได้ตรงนี้แหละโอ้โหอีบา เฮ้ยอีดิเซนสวยอีบาอีกที อีบาปัดละกันโอ้โหไม่ได้อีบาเก็บโอ้โหอีบาไม่ทำทุกอย่าง ทำทุกอย่าง อุ้ย อีบาลงมาล้วงเอง อีบาต้องพาบอลขึ้นไป อีบาล็อกมาโอ้โหอีบาผิวจัด อีบามาแล้ว ใส่แล้วอีบาโอ้โห ไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่ไหวละอีบาก็เริ่มไม่ไหวละ อีเส้นหุยอีเส้นกลางรับวะเนี่ย อีเส้น เอาอีบาอีบา นี่ได้ ยังไง อีบาโอ้โห โดนถึงก่อน เฮ้ย ไม่ให้ไปไม่ให้ไป ไม่ให้ไป ไม่ให้ลำไม่ให้ไป ไม่ให้ทะลุ อิเล็กเส้นอุ้ยได้อยู่ดึงหนีโอ้โหดูจอย แบบว่า โอ้โหกดท่ากดเป็นติด กดเป็นติด กดเป็นติดเลยอีบ้า ฝากก่อนโอ้ใจไม่ดีจัด โอ้โหจะให้อีบา อุ้ยโอ้โหได้อยู่ โคตรสวยอีบา
ทองในการเปิด
เปิดให้อีบา อีบาโอ้โหอีบาหมงว่าวไอ้สัส โอ้โหอีบาหมงว่าวได้ด้วยวะฮัลโหลเกมมึงไม่ไหวแล้วนะ เชี่ย แม่งเตะว่าวส่งว่าวหม่งว่าวไม่มึงจะว่าวหมดไม่ได้นะมึง โอ้โห ถึงกูจะชินกับการว่าวแล้วก็ตามนะ เพราะว่าทีมที่กูเชียร์แม่งว่าวตลอดทุกปี
แนวรับฝั่งตรงข้ามให้ได้ครับ
เฮ้ย โอ้โหดูช่วยสวย อันนี้คือกูทุ่มสุดใจนะกูทุ่มสุดแรงแล้วแหละ คือพลังที่กูมีทั้งหมดแล้วนะ คือสู้ชีวิตอะสู้แค่ตายอะ สู้แค่ตายอะ เฮ้ย สู้แค่ตายนะ ดิอัส มา
เขาตั้งรับได้อย่างอดทนนะครับและตอนนี้ก็ต้องพยายามที่จะเปิดเกมบุกขึ้นบ้างแล้วครับ
ให้บา จาน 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 จานเปิด
ผ่านมาแล้วครับ
โอ้บกเฮ้ยเฮ้ยโอ้บกอีกที
โอ้โหเป็นประตู
ไอ้เหี้ยนึกว่าตะกร้อไอ้สัตว์มงตั้งมาแล้วก็มงตบ
สวยงาม
โอ้ดีไม่กระโดดฟาด
ในที่สุดครับประตูที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วนะครับตอนนี้มีประตูเกิดขึ้นในเกมแล้วครับ
ไอ้เหี้ย โอ้ ไปเล่นตะกร้อหน้าอำเภอได้เลยเนี่ย เปิดมงเอาจริงแล้วอาจารย์เอาจริงแล้วครับเอาจริงตั้งแต่แรกแล้วครับ เอริกเซนสวยมาก มาดิดิอัส อีบา
มาเลยครับโอกาสเหมาะแล้วครับ
เอาอีบาแบบโถมไอ้สัตว์
นี่เป็น
โอ้โหจอยกดนุ่มเหลือเกิน เฮ้ยอีบาแม่งพลังรถเยอะเกินอีบาแรงจะหมดอ่ะเนียนได้ไหมเนียนได้ไหมเฮ้ยกดอะไรลงไปเนี่ยโอ้โหกดอะไรลงไปครับเนี่ยกดอะไรครับเนี่ย อีบาแบบเหนื่อยแล้วไง ความอึดน้อยมาก เฮ้ยเหมือนจะกดผิดยังไงไม่รู้เมื่อกี้ จอแสงมันส่องจอนะไฟที่ถ่ายจอยเนี่ย ไม่ตอนนี้อีบายังอยู่ไหมน่าจะอยู่นะ อยู่แหละ คิดว่านะ อีบายังอยู่แหละ นี่ป่ะอีบานี่ไงอีบา อีบายังอยู่ อีบายังอยู่
โอ้จังหวะนี้ครับ
อีบายังอยู่
นะครับ
อีบายังอยู่โอ้โหอีบาไม่งทำไมเฟี้ยวขึ้นวะ
ได้สวย
ความคล่องตัว
มงหมุนขึ้นหน้าไปครับ
พลิกมา อีบังอยู่ อีบังอยู่อุ้ยดูดิ อีบังอยู่อีบังอยู่ อีบาอู้อีบายังอยู่เนี่ยอีบาใช่ไหมดูไม่ค่อยชัด
เราเห็นได้ว่าผู้ตัดสินมองเห็นเหตุการณ์นะครับว่าบอลฉลับผู้เล่นกองหลังออกนะครับ
เฮ้ยปลอมมากปลอมมากว่ะ
ไม่น่าแปลกใจครับ
เฮ้ยดิบัว ไม่ไหวละไม่ไหวละเฮ้ย ดิอุ้ยหลุยส์ดิอาร์ตสวย ดิอาร์ต ได้อยู่ จาน จาน จานเปิด
เป็นปัญหาสำหรับ
โอ้โหเตะแม่งเลยโอเล่ ดิอาร์ต
ความสามารถเฉพาะตัวที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
มาแล้ว ปาดดิ โอ้โหยิงติด ไปเพื่อนเฮ้ยนี่ไงอีบ้าโอ้ยดูแซ่ เฮ้ยเลวานเหรอลงตัวไหนวะเนี่ยเลวาน โอ้ยน่าจะกดผิดนะน่าจะกดผิดขอไป โอ้ยเลวานหลอก เฮ้ยเลวานมาแล้ว เลวานยิงหายเลยโอ้ย โอ้จอยมันตอบสนองโคตรดีอ่ะแบบว่ากดอะไรก็ติดไปหมดเลยอ่ะดูดิ โอ้ แม่ เปลี่ยนลงมาตอนไหนวะน่าจะกดผิดนะกี้
เวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน
ท่านผู้ชม
84 นาทีของเกมแล้วนะครับเหลือ 6 นาทีสุดท้ายแล้วเท่านั้น
นี่ไงนี่ไง สับขาสับขา
เลวันดอฟสกี้
ได้อยู่ยัด ยัดทำชิ้นก่อน เข้าใน โอ้โหจ่ายช้าจัด ได้อยู่ ต่อไปเลยละกัน โอ้โหล้ำหน้าจะใส่ละ โอ้โห จีนะครับจีนะครับขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในวันนี้นะฮะก็ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับจอย MSI นะ